นี่คือพลังงานของไพ่นะคะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 7 วันข้างหน้านี้นะคะ ถ้าเป็นพลังงานที่ดี ก็พิมพ์สาธุน้อมรับคำทำนายกันด้วยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณจากนี้ไป ไพ่ใบแรก โอ้ จากนี้ไปนะคะ ภายใน 7 วันนี้ คุณจะเป็นเศรษฐี คุณจะมีเงินเข้า หรือใครที่รอคอยความหวังของคุณที่จะเกิดขึ้น หรือว่าที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ นั่นคือเรื่องการเงิน พลังงานนะคะ ใครเห็นพลังงานนี้นะคะ น้อมรับคำทำนายกันได้เลยนะคะนะไพ่ใบที่สองจากนี้ไป ว้าว มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะคะ ที่จะเปิดไพ่เป็นไพ่เหรียญได้ทั้งสองใบนะคะนะพลังงานนี้นะคะ ก็คุณจะมีแต่สิ่งที่ดีๆ หยิบยื่นให้ คุณจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน คุณจะได้เงินแบบฟลุกๆนะคะเนาะภายใน 7 วันนี้นะคะ ใครเห็นคลิปนี้นะ คุณต้องเป็นเศรษฐีแน่เลยนะคะ อีก 7 วันนะคะ ไม่นานเกินรออ่ะคุณจะเป็นผู้หญิงที่สวยนะคะ เป็นผู้หญิงที่สวยที่รวยนะคะรวยมากด้วยนะคะเนาะถ้าคลิปนี้เป็นผู้ชายมาดู คุณก็จะได้ภรรยาที่สวยและรวยมากด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นพลังงานที่ดีอีกแล้วเช่นเคยนะคะ อีก 7 วันนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น โอ้ยมันไม่ธรรมดาแล้วนะคะ มันไม่ธรรมดาแล้วนะคะ สิ่งที่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเป็นเงินเป็นทองนะคะ คุณตั้งหน้าตั้งตาหาเงินนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ ไม่ว่าหยิบจับอะไรในช่วงนี้มันเป็นเงินเป็นทองมาหมดเลย เห็นไหมคะเนี่ย มีแต่เงินทั้งนั้นเลย อีก 7 วันข้างหน้านี้นะ คุณมีแต่เรื่องที่ดีนะคะ มีแต่สิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะนะ และไพ่ใบสุดท้าย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณอย่ายอมแพ้นะคะ จากนี้ไปและสิ่งที่ไพ่ทำนายไปแล้วที่เปิดไพ่ไปแล้วนะคะ นั่นคือดวงของคุณ เป็นสิ่งที่คุณจะเจอจากนี้ไป 7 วันนะคะ สาธุน้อมรับคำทำนายกันด้วยนะคะ